ไปนะคะก็คือคารวะ 6 คารวะ 6 จะหมายถึงมีความเคารพและตระหนักในความสำคัญที่จะต้องปฏิบัติต่อสิ่งต่างๆให้ถูกต้องและเหมาะสม เพราะในโลกนี้ยังมีสิ่งอื่นที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงแนะเรื่องสำคัญไว้ 6 ประการ ให้เรามีความ ตระหนัก และให้ความเคารพดังนี้ 1. คารวะในพระพุทธเจ้า คือเคารพในพระพุทธคุณ อันมีอยู่ในพระองค์ได้แก่ปัญญา ความกรุณา ความบริสุทธิ์ อันเป็นพุทธคุณ เมื่อเห็นความดีในพระองค์แล้ว ย่อมยอมรับนับถือ ยกพระองค์เป็นบรมครู คือพระศาสดา 2. คารวะในพระธรรม คือการเคารพคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า 3. คารวะในพระสงฆ์ คือเคารพคุณความดีของพระสงฆ์ รู้จักเลือกปฏิบัติบำรุงพระสงฆ์ที่ดี เพื่อให้เป็นกำลังสำคัญในการสืบทอดพระพุทธศาสนา 4. คารวะในการศึกษา คือการตระหนักในความสำคัญของการศึกษา มันหาความรู้ใส่ตัว ช่วยบำรุงการศึกษา 5. คารวะในความไม่ประมาท คือตระหนักในการควบคุมสติของตนเอง ไม่เลินเล่อ ไม่เผลอเรอในการปฏิบัติงานทุกอย่าง และไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต 6. คารวะในการต้อนรับปฏิสันถาร คือการตระหนักในการต้อนรับ ไม่ว่าใครก็ตาม เมื่อมาหาเรายังบ้านหรือที่ทำงาน เราต้องให้ความสนใจ ต้อนรับปราศัยด้วยดี จึงจะเกิดสิริมงคลค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการกตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์ ซึ่งจะหมายถึงการรู้คุณ รวมไปถึงการตอบแทนคุณของพระมหากษัตริย์ เพราะพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสงฆ์นิกร เช่น ทรงปกครองแผ่นดินโดยยึดหลักทศพิธราชธรรม หลักทศพิธราชธรรมนะคะ ก็คือธรรมของพระราชา หรือคุณธรรมของนักปกครอง10ประการนั่นเองค่ะ 2. ทรงพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์แก่ประชาชน ดังนั้นประชาชนชาวไทยทุกคนจึงควรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ด้วยการน้อมนำพระบรมราโชวาทมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และตั้งใจปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีค่ะ หลักธรรมต่อไปเลยนะคะ ก็คือมงคล 38 มงคล 38 จะหมายถึงความสุขและความเจริญ พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเหตุแห่งมงคล หรือความเจริญไว้ 38 ประการ โดยในชั้นนี้เราจะเรียนทั้งหมด 3 ประการดังนี้ค่ะ 1. มีวินัย หมายถึงอยู่ในระเบียบแบบแผนและข้อบังคับ เพื่อให้สังคมเกิดความสงบสุข และมีความเจริญในการดำเนินชีวิต 2. การงานไม่มีโทษ หมายถึงการงานที่ทำแล้วไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดประเพณี ไม่ผิดต่อศีลธรรม ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น 3. ไม่ประมาทในธรรม หมายถึงการไม่ทำความชั่ว เพราะขาดความระมัดระวัง มีสติรอบคอบอยู่เสมอ และมีจิตใจจะทำความดีอยู่ตลอดเวลา